ดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็เตรียมยูเทิร์นยูเทิร์นอีกทีนึงแต่กล้องตั้งอยู่ในรถนะครับ โคต้าก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่า ขอควบคุมดูก่อนนะครับ ข้างหลังก็มีรถมานะครับ ก็มีการมาตีเทียบขนานกัน ในลักษณะนี้ก็จะมีความอันตรายมาด้วยนะครับ เขาอยากจะเก่งกว่าเรานะครับ เขาก็จะไปได้ของเขานะครับอ่ะเตรียมตัวไว้เลย อย่าเพิ่งนะเราเราก็ดูก่อนอ่าโอเค มีความมั่นใจในตัวเอง ไป อันนี้ก็คือโอเคนะครับทำทำได้นะครับ แต่ว่าดูดูกล้องกันดูครับงกนิกงกนิกนั่นคือจังหวะนะครับเหยียบขา เอาละครับเยี่ยมมาก ยกคาร์ดแล้วก็เร่ง อ่ะ โอเคไม่ดับนะครับถือว่าโอเค เอาละ ดีมาก อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าชอบวิธีการสอนผมย้ำอีกนิดนึงนะครับผมไม่ได้มาสอนบนถนนใหญ่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับตามหาประสบการณ์และพื้นฐานของผู้เรียนก่อน นะครับก่อนที่จะมาถึงขั้นนี้ได้นะครับก็ฝึกการ ทุกอย่างมาหมดแล้วครับการทรงตัวการเอาตัวรอดในการบังคับควบคุมพวงมาลัยอะไรทุกอย่างมาหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็ฝึกให้ผู้เรียนนะครับจากเมื่อเช้าเรียนมาแล้วนะครับ สองสาม ชั่วโมงนี้นะครับก็ ออกถนนใหญ่มา ทดสอบ ปฏิกิริยานะครับแล้วก็ความเข้าใจที่ได้เรียนรู้จากการเรียนพื้นฐานมาแล้วหยุดรถอย่างปลอดภัยนะครับระยะปลอดภัยคาลึกๆอย่าให้มันตะเลือดตะเลือด ถ้าคิดจะหยุดก็คือประคองรถให้หยุดรถให้ได้